สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวบลูทูธจูนคอมนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ สีนี้ก็แล้วแต่จะได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเขียวนะครับนะ ก็สายก็จะมี4เส้นนะครับ จากนั้นเราก็ไปดูที่ตัวกล่องจูนของเรานะครับ อันนี้ก็เป็น EM30 นะครับสังเกตดูกล่องต้องไม่ใช่ CAN bus นะครับ ก็ถ้าเป็น CAN bus มันจะมีคำว่า CAN เขียนอยู่แถวนี้ หรือว่าก็บริเวณนี้นะครับนะ ต้องไม่มีคำว่า CAN ถึงจะใช้ได้นะครับ ทีนี้สายที่จะต่อเข้าบลูทูธนะครับ ต้องมี4เส้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ สายมาตรฐานทั่วไปก็จะเป็นสีดำชมพูนะครับ แล้วก็ส้มน้ำเงินนะครับ บางรุ่นสีชมพูมันจะหายไปนะครับ ให้เราไปเอาสายสีชมพูเนี่ยหรือสายไฟเลี้ยง 5 โวลต์จากสายคันเร่งนะครับนะ ก็เราก็หาสายคันเร่งนะครับ ของผมสายคันเร่งเป็นเส้นนี้เนาะเนี่ย ถ้ามันไม่มี4เส้นนะครับ เราก็ มาดึงสายสีชมพูนะครับ จากคันเร่ง หรือว่าเป็นสายที่ไม่ใช่ดำกับเขียวนะครับ มันจะมีสาย3เส้นเนาะสายคันเร่ง3เส้น เป็นกาวสัญญาณและก็ไฟเลี้ยงนะครับ ดึงเอาไฟเลี้ยงนะครับจ้ำหรือตัดหรือพ่วงอะไรก็ได้นะครับ มาต่อเข้าตรงนี้นะครับ ให้ครบ4เส้นนะครับ จากนั้นก็เสียบบลูทูธจูนเข้าไปนะครับ ปึ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้ รุ่นนี้ไม่มีไฟแสดงนะครับ ก็เสียบเข้าแล้วนะครับ ให้เรานะครับ เอามือถือนะครับ มือถือส่วนใหญ่จะเป็น Android นะครับ ที่เชื่อมได้นะ ก็เอามาสแกนดูเบื้องต้นก่อนนะครับว่า จะหาบลูทูธตัวนี้เจอไหมนะครับนะตัวนี้เป็น BT04E นะครับนะก็หาเจอนะครับ ก็แปลว่าบลูทูธเราทำงานแล้วนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่คอมพิวเตอร์ของเรา ครับหลังจากที่เราเสียบสายบลูทูธเข้าแล้วนะเสียบบลูทูธเข้าที่กล่องจูนเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เอามือถือเช็คแล้วนะครับ ก็คือเจอตัวบลูทูธนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่คอมของเราเนาะแล้วก็ไปที่ด้านล่างนะครับ ตรงแถวแถว Wi-Fi นะเพื่ออะไรครับเพื่อเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกดขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ไปที่สแกนบลูทูธนะครับ แล้วก็มองหาดูนะครับว่าเจอตัวบลูทูธของเราไหมนะครับ BT04E นะครับ รอดู เมื่อกี้มือถือเจอแล้วนะครับ แต่ว่าคอมพิวเตอร์ยังไม่เจอเนาะ ก็สแกนเรื่อยๆก็สรุปก็คือไม่เจอเนาะหายังไงก็หาไม่เจอนะครับนะผมเข้าอีกรอบนึง ก็ไม่เจออันอื่นเจอหมดแล้ว แต่ว่าตัวกล่องจูนเรายังไม่เจอนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เราไปที่ More Bluetooth Setting นะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ More Bluetooth Setting ซึบสแกนแล้วก็ More Bluetooth Setting จากนั้นนะครับให้เราไปที่ View More Device นะครับ ตรงนี้ ปึ้งเข้ามานะครับ แล้วก็มาที่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ Bluetooth Device นะครับ Discovery เลือก Default เป็น Advanced นะครับ โอเค เสร็จแล้วจากนั้นกดปิดไปนะครับ ก็มาสแกนอีกรอบนึงนะครับ ว่าเจอไหม โอเค ก็จะเจอนะครับ เจอ BT04E นะครับ ก็เลือกสักอันนึงนะครับนะ ผมลองเลือกอันล่างดูเผื่อมันไม่ได้จะได้รู้ว่าเป็นไง ชื่อมันอาจจะขึ้นซ้ำกันนะครับอันนี้ต่อไปแล้ว พอเชื่อมต่อเสร็จนะครับอันนี้มันเชื่อมต่อเสร็จไม่ให้ใส่รหัสผ่าน ปกติต้องใส่รหัสผ่านนะครับนะถ้าไม่ใส่แปลว่าไม่น่าใช่นะครับ เราก็ไปที่ More Bluetooth Setting เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเข้าไปที่ View More Device แล้วก็เลื่อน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 มาดูอันนี้ สังเกตดูว่าเมื่อกี้ผมเชื่อมไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรเชื่อมหรือเชื่อมแล้วอ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่เราเชื่อมเมื่อกี้นะครับ ให้เรามาลบออกนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่นะครับนะ กดที่ปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ remove device ลบออกไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไป add device ใหม่นะครับ เรารู้แล้วว่าเมื่อกี้ไอตัวข้างล่างไม่ใช่นะครับแล้วก็มาหาตัวที่ใช่ น่าจะตัวข้างบนนะครับเนี่ยเขาจะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่ 1 2 3 4 นะครับ จากนั้นก็กด connect นะครับ กด done นะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปเพิ่มพอร์ตนะครับ ไปที่ More Bluetooth Setting นะครับ สำหรับใครที่ต่อครั้งแรกนะครับ COM port มันจะยังไม่ขึ้นเนาะบางที COM port ตรงนี้ไม่ขึ้นนะเนี่ยเราเข้าเมื่อกี้เนาะเข้าอีกรอบหนึ่ง ที่ More Bluetooth Setting ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ COM port ตรงนี้นะครับ กด COM port สังเกตดูเขาจะขึ้น port นะครับเนี่ย อันนี้คือใช้ได้นะครับ ก็คือเป็นCOM 5นะครับเนี่ยเราเลือกใช้ดูสังเกตดูคำว่า port นะครับ ถ้าใครเชื่อมแล้วมันไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมลบให้ดู ถ้าเชื่อมแล้วนะครับ โล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อกี้เราต่อบลูทูธไปแล้วนะเนี่ย ต่อบลูทูธขึ้นมาอยู่ช่องนี้แล้ว เชื่อมต่อบลูทูธแล้ว แต่ว่า หน้า COM port ตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ COM port ยังไม่ขึ้น ให้เรากด add ตรงนี้นะครับ เรากด add ได้เลย จากนั้นก็ไปเลือกอันข้างล่างนะครับ แล้วก็ เลือกบลูทูธของเราที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับนะ หรือถ้ามันไม่มีนะครับ เราก็กดเมาส์เข้ามานะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวบลูทูธของเราหายไปไหนแล้ว ถ้าไม่เจอก็สแกนใหม่ก็ได้นะครับ นี่มาแล้ว จากนั้นก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเคปึ้ง ก็จะขึ้น COM 4นะครับ รอบนี้ COM 4มีคำว่าพอร์ตอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถใช้บลูทูธได้แล้วนะครับ ก็ลองเข้าที่โปรแกรมจูนดูนะครับ เข้ามาเลือกเป็น COM 4กด Open กด Connect นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ อันนี้จูนผ่านบลูทูธใช้งานได้แล้วนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ